สำหรับในวันนี้นะครับตัวที่ผมจะมารีวิวนะครับนั่นก็คือ Auraspeed Hypersonic นะครับผมไม้ตัวใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Victor นะครับ
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a
สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับเด็กเฝ้าร้านประจำร้าน Kenwu Sport นะครับหลังจากที่เราห่างหายจากการทำคลิปรีวิวไปนานนะครับในวันนี้นะครับผมก็ได้กลับมาทำคลิปรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในวันนี้นะครับตัวที่ผมจะมารีวิวนะครับนั่นก็คือ Auraspeed Hypersonic นะครับผมไม้ตัวใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Victor นะครับสำหรับในตัวของ Auraspeed Hypersonic ตัวนี้นะครับก็จะมีนักกีฬาซูเปอร์สตาร์ที่เปลี่ยนมาใช้ตัวนี้นะครับอย่าง Oktoenti นะครับผมคู่ที่คู่กับปวีจอแดนในประเภท mix จากประเทศอินโดนีเซียนะครับผมซึ่ง Oktoenti นะครับผมได้เปลี่ยนมาจากตัวของ J12 Mark II เปลี่ยนมาใช้เป็นตัวของ Auraspeed Hypersonic ตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในปัจจุบันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับแน่นอนนะครับผมอยากจะแนะนำว่าให้คนที่ดูเนี่ยดูคลิปนี้จนจบจริงๆถ้าใครที่กำลังสนใจข้อมูลนะครับผมก่อนตัดสินใจในการเลือกซื้อนะครับรับประกันได้เลยว่าคลิปนี้เนี่ยมีข้อมูลทั้งเชิงตัวเลขนะครับข้อมูลในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็ในเรื่องของ feel ตีสาระข้อมูลผมเชื่อว่าใครดูคลิปนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการตัดสินใจในการเลือกซื้อไม้ตัวของ Auraspeed Hypersonic ตัวนี้ได้อย่างง่ายขึ้นแน่นอนนะครับเดี๋ยวคราวนี้เราไปดูในเรื่องของสเปคเบื้องต้นของเจ้าตัวของ Auraspeed Hypersonic กันก่อนนะครับว่าตัวนี้เนี่ยสเปคเบื้องต้นจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย คราวนี้เราไปดูในเรื่องของสเปคไม้เบื้องต้นของ Auraspeed Hypersonic กันก่อนนะครับผมเริ่มต้นที่จาก Balance Point นะครับ Balance Point ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 298 นะครับจะออกแนวเป็นไม้หัวกลางค่อนไปทางหนักนะครับแต่ยังไม่ถึงขั้นเป็นไม้ heavy นะครับซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าตัวนี้ยังคงเป็นไม้หัวกลางอยู่นะครับต่อมาก็คือความแข็งของตัวก้านนะครับตัวของ Hypersonic ตัวนี้นะครับก็จะมีความแข็งของก้านเป็นไม้ก้านกลางไปทางแข็งนะครับหรือว่าเป็น medium stiff นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราดูจากตัวก้านนะครับก็ ก้านเขาก็จะบอกมาเป็นจุดนะครับผมซึ่งสำหรับผมเนี่ยถ้าให้เข้าใจง่ายๆก็จะอยู่ที่ 7/10 นั่นเองนะครับต่อมาในเรื่องของน้ำหนักไม้นะครับสำหรับในตัวของ Auraspeed Hypersonic นะครับต้องบอกก่อนว่าจะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด2น้ำหนักนะครับนั่นก็คือ 3U และก็ 4U นะครับซึ่งตัวที่ผมมารีวิวเนี่ยครับก็จะเป็นตัวของไม้ 4U นะครับโดยที่มีน้ำหนักโดยค่าเฉลี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ 85 จนถึง 86 กรัมนะครับต่อมาก็คือในเรื่องของความยาวของตัวไม้นะครับอันนี้ก็จะเป็นความยาวไม้ปกตินะครับจะอยู่ที่ 675 นะครับผมส่วนในเรื่องของความยาวของตัวด้ามนะครับผมก็จะอยู่ที่ 205 นะครับซึ่งถ้าใครที่เล่นไม้ Victor อยู่แล้วนะครับผมก็จะเลยมองว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นความยาวไม้ปกติโดยส่วนใหญ่ของไม้ท็อปของ Victor นะครับต่อมาอย่างสุดท้ายแล้วผมนั่นก็คือในเรื่องของค่า Swing Weight นะครับสำหรับ Swing Weight ตัวของ Auraspeed Hypersonic ตัวนี้นะครับจะจัดอยู่ในกลุ่มของ L2 นั่นเองนะครับโดยค่าเฉลี่ยของ Hypersonic ตัวนี้นะครับก็จะอยู่ที่ 85 จนถึง 86 นะครับผมก็สำหรับใครที่สนใจก็แนะนำให้ทางร้านลองวัดให้ก่อนก็ได้นะครับก่อนที่จะสั่งซื้อนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับในเรื่องของ Character Design นะครับด้วย ตัวของ Hypersonic ตัวนี้เนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มของตระกูล Auraspeed นะครับฉะนั้นปุ๊บในกลุ่มของ Auraspeed เนี่ยจะอยู่ในกลุ่มของไม้สาย speed นะครับฉะนั้นปุ๊บถ้าเราดูในเรื่องของ Character Design รวมถึงในเรื่องของ Character ของ Swing Weight เบื้องต้นเนี่ยครับในเรื่องของ Character Swing Weight เนี่ยก็จะจัดอยู่ในกลุ่มของ L2 ฉะนั้นปุ๊บในกลุ่มของ L2 ตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่ในกลุ่มของไม้สาย control นะครับส่วนในเรื่องของ Character Design ก็จะจัดอยู่ในกลุ่มของไม้สาย speed ฉะนั้นปุ๊บนิยามของผมกับตัวของ Auraspeed Hypersonic ตัวนี้นะครับโดยเบื้องต้นจากการที่เอา Character Design บวกกับข้อมูลเชิงตัวเลขเอามารวมกันผมเลยมองว่าตัวนี้ออกแนวเป็นไม้ control สาย speed นั่นเองนะครับผม อันนี้ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับข้อมูลเชิงตัวเลขนะครับข้อมูลเชิงตัวเลขตรงนี้เนี่ยที่ผมได้ทำการให้ข้อมูลไปนะครับมันคือข้อมูลเชิงตัวเลขที่เราหาค่าเฉลี่ยนะครับโดยการที่เราเอาไม้เนี่ยไปวัดกับเครื่อง Swing Weight นะครับซึ่งในเครื่อง Swing Weight เนี่ยก็จะสามารถให้ข้อมูลค่าเชิงตัวเลขได้ทั้งหมด 3 อย่างนะครับนั่นก็คือในเรื่องของค่า Swing Weight Balance Point แล้วก็รวมถึงน้ำหนักของตัวไม้นะครับฉะนั้นปุ๊บไอตัวที่ผมบอกไปก่อนหน้านั้นนะครับมันคือค่าเฉลี่ยโดยส่วนใหญ่ของไม้จากการที่ผมวัดมาทั้งหมด 20 ตัวนะครับ โอเคครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่น่าสนใจเกี่ยวกับเจ้า Auraspeed Hypersonic กันก่อนนะครับ อย่างแรกนะครับนั่นคือเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า DYNAMIC - SWORD นะครับ ซึ่งเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า DYNAMIC - SWORD ตัวนี้นะครับจะเป็น Signature นะครับที่เป็นเทคโนโลยีที่ใส่เข้ามาในทุกตัวของซีรีส์ของ Auraspeed นะครับผม ซึ่งความแตกต่างนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า DYNAMIC - SWORD ของ Hypersonic ตัวนี้นะครับจะมีความแตกต่างจากตัวของซีรีส์เก่าๆนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของร่อง groove ที่อยู่ตรงด้านข้างตรงนี้นะครับผมช่วงตรงนี้นะ ถ้าสมมติว่าใครไม่เห็นรูปเนี่ยเดี๋ยวผมจะ insert รูปขึ้นมาให้ดูนะครับ ในช่วงของร่องไม้ด้านข้างนะครับ มันจะมีในเรื่องของความยาวที่มากกว่าในตัวของซีรีส์เก่าๆในรูปแบบของ DYNAMIC - SWORD รุ่นอื่นๆนะครับผมตัวอย่างเช่นถ้าเราดูอย่างในรูปนะครับก็ผมก็จะเปรียบเทียบให้ดูระหว่างตัวของ 98K กับตัวของ 90K นะครับซึ่งถ้าเราลองดูจาก 2 ตัวนี้เนี่ยในเรื่องของร่อง groove ตรงด้านข้างนะครับ ตัวของ Hypersonic นะครับจะมีร่อง groove ที่ค่อนข้างยาวมากกว่านะครับ ซึ่งในตัวของร่อง groove ตรงนี้ครับถ้าเราลองสังเกตดีๆนะครับ มันจะเป็นในเรื่องของความยาวที่ครอบคลุมในเรื่องของตรงจุด sweet spot ที่เราจุดที่เราตีนะครับผมฉะนั้นปุ๊บในเรื่องของ DYNAMIC - SWORD รูปแบบใหม่นะครับของ Hypersonic ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการทำให้หน้าไม้ไวขึ้นนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของการ control ลูกที่ดีขึ้นนะครับผมฉะนั้นปุ๊บตรงนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นเทคโนโลยีเดิมนะครับแต่ว่ามีการอัปเกรดเพิ่มขึ้นในตัวของ Hypersonic นะครับผม ขอเพิ่มเติมเกี่ยวกับเทคโนโลยี DYNAMIC - SWORD ของตัวของ Hypersonic กันก่อนอีกนิดนึงนะครับผมนี่เป็นข้อสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับผมตัวของ DYNAMIC - SWORD ของ Hypersonic ตัวนี้นะครับช่วงหัวไม้ตรงนี้นะครับผมจะไม่มีในตัวของร่อง groove นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับซึ่งในตัวของร่อง groove ตรงนี้ครับของ DYNAMIC - SWORD นะครับเขาจะไปเพิ่มในเรื่องของความยาวในช่วงด้านข้างของตัวไม้แทนนะครับผมซึ่งถ้าเราเทียบกับตัวของ ซีรีส์ใน Auraspeed นะครับผมตัวร่อง groove ทั้งหมดของ DYNAMIC - SWORD นะครับเขาจะมีทั้งหมด 3 จุดนะครับนั่นก็คือในตัวของด้านข้าง 2 จุดตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะมีตรงช่วงของหัวไม้นะครับแต่ตัวของ Hypersonic ตัวนี้นะครับผมจะเพิ่มในเรื่องของร่อง groove ตรงช่วงด้านข้างเพิ่มขึ้นมาให้ยาวขึ้นแทนนะครับส่วนในตัวของหัวไม้ช่วงนี้นะครับจะไม่มีร่อง groove นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยสำหรับผมผมมองว่าจะช่วยในเรื่องของการทำให้ไม้เนี่ยมีการ control ลูกที่ดีขึ้นแต่ก็จะไม่เสียในเรื่องของความเร็วของหน้าไม้นะครับผม ต่อมานะครับเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Nano FORTIFY SR กันนะครับซึ่งเทคโนโลยีตัวนี้นะครับก็คือเทคโนโลยีที่ใช้ในการทำเฟรมไม้นะครับของตัว Auraspeed Hypersonic นะครับผมซึ่งเทคโนโลยี Nano FORTIFY SR ตัวนี้นะครับทำมาจากตัวของ Nano Carbon นะครับผมซึ่งจะช่วยทำให้ในเรื่องของเฟรมไม้มีความแข็งแรงแล้วก็ช่วยในเรื่องของการยืดอายุการใช้งานในการตีให้ยาวนานมากขึ้นนะครับผมและที่สำคัญนะครับเทคโนโลยี Nano FORTIFY SR ตัวนี้นะครับเป็นเทคโนโลยีตัวแรกนะครับที่ใส่เข้ามาในตัวของ Auraspeed Hypersonic ตัวนี้เป็นไม้แรกของแบรนด์ Victor นะครับ ถัดมานะครับนั่นก็คือเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า PYROFIL นะครับซึ่งเทคโนโลยี PYROFIL นะครับจะเป็นวัสดุนะครับที่ใช้ในการทำก้านของไม้ท็อป Victor ทุกตัวเลยนะครับผมและที่สำคัญนะครับตัวของ Hypersonic ตัวนี้นะครับก็จะมีเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า PYROFIL เหมือนกันนะครับผมในการทำก้านนะใช้ปุ๊บตัวของ PYROFIL ตัวนี้นะครับทำมาจากตัวของไฟเบอร์คาร์บอนเกรดพรีเมียมจากมิตซูบิชินะครับจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผมซึ่ง คุณสมบัตินะครับนั่นคือช่วยในเรื่องของการทำให้ก้านเนี่ยมีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยดูดซับในเรื่องของแรงกระแทกในการตีเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับผม คราวนี้นะครับเราก็ไปดูในเรื่องของขนาดของตัวก้านของเจ้า Hypersonic กันก่อนนะครับผมสำหรับในตัวของขนาดก้านของ Hypersonic ตามในแคตตาล็อกนะครับก็จะมีขนาดก้านอยู่ที่ 6.8 มิลลิเมตรนะครับผมแต่จากการที่เราทดสอบด้วยตัวเครื่องเวอร์เนียนะครับตัวนี้เนี่ยที่ผมวัดมาได้ก็จะอยู่ที่ 6.9 มิลลิเมตรนะครับซึ่งไม่ได้แตกต่างจากในตัวของแคตตาล็อกเยอะขนาดนั้นนะครับผมต่อมานะครับนั่นก็คือในเรื่องของขนาดก้านตัวของ 6.8 มิลลิเมตรนะครับถ้าเราเทียบกับตัวของ TKF ที่เราเคยรีวิวไว้ก่อนหน้านั้นนะครับที่เป็นไม้ก้าน slim นะครับต้องพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำเลยครับว่าตัวของ TKF เนี่ยครับจะมีขนาดก้านที่ค่อนข้างเล็กกว่าตัวของ Hypersonic นะครับผมแต่คราวนี้เนี่ยต้อง ขอเสริมนิดนึงนะครับว่าขนาดก้าน 6.8 มิลลิเมตรเนี่ยตามในแคตตาล็อกของ Victor นะครับส่วนใหญ่ไม้ท็อปส่วนใหญ่ของแบรนด์ Victor นะครับจะชอบใช้ในเรื่องของขนาดของตัวก้านเนี่ยที่ 6.8 มิลลิเมตรนะครับซึ่งในขนาดก้านของตัวนี้ครับถ้าเทียบกับในเรื่องของขนาดก้านโดยทั่วไปของไม้แบตนะครับผมยังมองว่ายังคงเป็นขนาดก้านที่ค่อนข้างเล็กกว่าก้านปกติอยู่นะครับผมก็ถ้าสรุปง่ายๆนะครับผมมองว่าเจ้า Hypersonic ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นก้านที่เล็กนะครับผมแต่ว่าไม่ถึงขั้นว่าเป็นเล็กมากขนาดนั้นนะครับ และสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Free Core นะครับผมซึ่งเทคโนโลยี Free Core เนี่ยอันนี้ส่วนตัวสำหรับผมเลยนะครับผมมองว่าเป็นเทคโนโลยีที่น่าจับตามองมากๆนะครับสำหรับวงการไม้แบตเลยนะครับผมแต่คราวนี้เนี่ยผมขอก่อนที่ผมจะไปพูดถึงเรื่องของ Free Core นะครับผมขอพูดถึงเรื่องเกร็ดข้อมูลนิดนึงเกี่ยวกับตัวของ Hypersonic นะครับนั่นก็คือตรงกรวยไม้นะครับผมซึ่งกรวยไม้ของตัวของ Hypersonic ตอนนี้นะครับก็จะเป็นกรวยใสนะครับผมซึ่งข้อดีของการที่เป็นกรวยใสนะครับนั่นคือการช่วยลดปัญหาในเรื่องของสีถลอกนั่นเองนะครับอย่างต่อมานะครับอย่างที่2นะครับซึ่งสำหรับผมผมค่อนข้างชอบในส่วนนี้นะครับนั่นก็คือพอมันเป็นกรวยใสนะครับเราจะทำให้ เราเห็นในเรื่องของโครงสร้างของ Free Core ในช่วงตรงกรวยไม้นั้นค่อนข้างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับผมคราวนี้เรามาดูในเรื่องของคุณสมบัตินะครับผมของ Free Core กันนะครับในเรื่องของ Free Core นะครับต้องบอกก่อนได้เลยว่าตัววัสดุที่ใช้นะครับจะเป็นพลาสติกสังเคราะห์นะครับผมซึ่งถ้าเราเทียบกับไม้รุ่นอื่นๆนะครับผมที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาจะใช้เป็นไม้นะครับใช้ปุ๊บเนี่ยถ้าความแตกต่างนะครับระหว่างเป็นพลาสติกสังเคราะห์กับการเป็นไม้นะครับหนึ่งอย่างแรกเลยนะครับก็คือในเรื่องของการกันชื้นนะครับผมซึ่งเวลาเราตีแบตเนี่ยครับก็คือเรามีเหงื่อนะครับผมฉะนั้นปุ๊บถ้ามันเป็นวัสดุที่เป็นไม้นะครับมันจะทำให้ไม้เนี่ยเกิดการชื้นได้แล้วโอกาสที่ไม้เนี่ยที่จะเกิดการหักเนี่ยก็ถือว่ามีโอกาสได้เหมือนกันนะครับฉะนั้นปุ๊บการที่เป็นพลาสติกสังเคราะห์ตรงนี้นะครับก็คือจะช่วยลดปัญหาในเรื่องของการแตกหักของตัวด้ามได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างที่2นะครับนั่นคือในเรื่องของพลาสติกสังเคราะห์นะครับจะช่วยในเรื่องของการลดแรงช็อคในการตีหรือว่าช่วยดูดซับในเรื่องของแรงกระแทกได้ดีกว่าวัสดุที่เป็นไม้นั่นเองนะครับผมต่อมานะครับก็คือเทคโนโลยีของ Free Core นะครับก็คือช่วงพลาสติกนะครับมันจะเป็นช่วงกลวงนะครับผมฉะนั้นปุ๊บทำให้ผมมีความรู้สึกว่ามวลของมันเนี่ยก็จะดูมีความเบามากกว่าตัวของไม้นะครับฉะนั้นปุ๊บในเรื่องของ การทำให้ก้านเนี่ยมีความนุ่มขึ้นหรือว่าทำให้ตัวของไม้เนี่ยมีความยืดหยุ่นในการตีของตัวก้านเนี่ยผมมองว่าก็จะช่วยได้นะครับฉะนั้นปุ๊บเรียกได้ว่า Free Core ตรงนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของการดูดซับแรงกระแทกรวมถึงในเรื่องของการเพิ่มแรงสปริงในการตีให้ดีขึ้นได้ด้วยนะครับผมและอย่างต่อมานะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นสิ่งที่น่าจับตามองมากๆของเทคโนโลยี Free Core นะครับซึ่งในตัวล่าสุดนะครับอย่างตัวของ 100X เนี่ย ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยเขาได้มีการเพิ่ม Power Ring เข้ามาในตัวของช่วงกรวยใน Free Core นะครับผมซึ่งผมเลยมองว่าในอนาคตเนี่ย Free Core เนี่ยจะสามารถต่อยอดในเรื่องของเทคโนโลยีหรือว่าเป็นพวกเทคโนโลยีเสริมที่มันใส่เข้ามาใน Free Core ได้อีกมากมายเลยนะครับผมถือได้ว่าเทคโนโลยีนี้เป็นเทคโนโลยีที่น่าจับตามองมากๆนะครับของวงการไม้แบตเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของคลิปนะครับผมมีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับแบรนด์ Victor นะครับรวมถึงข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับเจ้า Auraspeed Hypersonic ตัวนี้มาเพิ่มเติมนิดนึงนะครับผมซึ่งข้อมูลตรงนี้นะครับต้องขอขอบคุณทาง Victor Thailand นะครับผมรวมถึงเซลล์ Victor ประจำร้าน Kenwu Sport อย่างพี่ปายด้วยนะครับที่นำข้อมูลตรงนี้เนี่ยมาช่วยในการทำรีวิวในคลิปนี้ด้วยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมขอเริ่มจากตัวของ Auraspeed Hypersonic ตัวนี้นะครับเป็นไม้ที่ ผลิตขึ้นที่ประเทศจีนนะครับหรือว่าเป็น Made in China นั่นเอง ซึ่งหลายๆคนนะครับผมหรือว่าลูกค้าที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับแล้วมีความรู้สึกกังวลในเรื่องของว่าไม้ตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นไม้ท็อปที่ผลิตมาจากประเทศไต้หวันนะครับในเรื่องของคุณภาพของงานรวมถึงในเรื่องของวัสดุที่ใช้ในการทำไม้ตัวนี้นะครับจะสู้ไม้ท็อปที่ผลิตจากประเทศไต้หวันได้หรือเปล่านะครับซึ่งถ้าใครได้ดูในช่วงของเทคโนโลยีที่น่าสนใจเกี่ยวกับเจ้า Auraspeed Hypersonic ตัวนี้นะครับเราจะสังเกตได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าเทคโนโลยีที่ใส่เข้ามาในตัวของ Auraspeed Hypersonic ตัวนี้นะครับเป็นวัสดุพรีเมียมทั้งนั้นเลยนะครับรวมถึงในเรื่องของการใส่เทคโนโลยีเข้ามาค่อนข้างจัดเต็มมากๆนะครับสำหรับ Hypersonic ตัวนี้นะครับตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างที่1นะครับนั่นก็คือในเรื่องของการปรับปรุงในเรื่องของตัวเฟรมตัวของไม้นะครับผมให้มีความแตกต่างจากเดิมมากขึ้นนะครับหรือว่าเป็นการอัปเกรดนั่นเองนะครับรวมถึงที่สำคัญเลยนะครับนั่นคือการใส่เทคโนโลยี Free Core เข้ามาในตัวของ Hypersonic นะครับผมถ้าเราลองสังเกตดีๆนะครับตัวนี้เนี่ย Hypersonic นะครับเป็นไม้ท็อปที่ผลิตจากที่จีนตัวแรกเลยนะครับผมที่ใส่เทคโนโลยี Free Core เข้ามานะครับซึ่งในตัวเก่าอย่างตัวของ TK เรียวกะนะครับผมที่เป็นไม้ท็อปจากแบรนด์ Victor ที่ผลิตจากที่จีนนะครับจะไม่ได้ใส่ในตัวของเทคโนโลยี Free Core เข้ามานะครับผมฉะนั้นปุ๊บสำหรับผมเลยมองว่าตัวของ Hypersonic ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างคุ้มและก็จัดเต็มในเรื่องของการใส่เทคโนโลยีเข้ามารวมถึงวัสดุที่ใช้นะครับผมฉะนั้นปุ๊บลูกค้าที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าไม้ท็อปที่ผลิตจากที่จีนเนี่ยจะเรื่องของคุณภาพของงานรวมถึงในเรื่องของวัสดุที่ใช้เนี่ยจะ drop กว่าตัวของไม้ท็อปที่ผลิตจากที่ไต้หวันต้องบอกได้อย่างเต็มปากเต็มคำเลยนะครับว่า วัสดุรวมถึงเทคโนโลยีที่ใส่มาเนี่ยไม่แพ้กับไม้ที่ผลิตจากไต้หวันมาแน่นอนครับผม คราวนี้นะครับในเรื่องของข่าวสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับแบรนด์ Victor นะครับนั่นคือปัจจุบันนะครับทาง Victor นะครับกำลังจะย้ายฐานผลิตหลักจากประเทศไต้หวันนะครับผมไปเป็นที่ประเทศจีนมากขึ้นแล้วนะครับผมเนื่องจากว่าการย้ายฐานผลิตตรงนี้นะครับจะมีข้อดีในเรื่องของการที่เราได้ไม้ในราคาที่ถูกลงนะครับผมแต่ในเรื่องของวัสดุที่ใช้รวมถึงเทคโนโลยีเนี่ยเรายังคงได้เกรดพรีเมียมอยู่เหมือนเดิมนะครับผมซึ่งเรายกตัวอย่างง่ายๆนะครับผมอย่างเจ้าตัวของ Hypersonic ตัวนี้นะครับที่เป็นไม้ท็อปที่ผลิตจากประเทศจีนนะครับราคาจะอยู่ที่ 4,400 นะครับผมแต่ว่าไม้ท็อปตัวของ ที่ผลิตจากประเทศไต้หวันนะครับผมราคาส่วนใหญ่จะเริ่มต้นอยู่ที่ 5,190 นะครับผมซึ่งถ้าเราเทียบเป็นค่าตัวเลขหรือเป็นค่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็จะถูกกว่าเกือบ 18% เลยนะครับผมซึ่งส่วนตัวผมมองว่าเจ้า Auraspeed Hypersonic ตัวนี้เนี่ย ถ้าเราดูจากในเรื่องของเทคโนโลยีรวมถึงในเรื่องของราคานะครับผมมองว่าค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับสำหรับใครที่กำลังหาไม้ท็อปแล้วก็ในเรื่องของพวกสเปคไม้ที่จัดเต็มรวมถึงเทคโนโลยีที่จัดเต็มนะครับผมในราคาที่จับต้องได้นะครับผมมองว่า Hypersonic ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เป็นทางเลือกที่ดีมากๆนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปสู่ช่วงสุดท้ายของคลิปกันนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปที่ผมทดลองการใช้งานจริงรวมถึงในเรื่องของ feel ตีจากการใช้งานจริงเป็นเวลา1 เดือนกว่าๆกันเลยนะครับผม
I don't ever slow up, no I don't take Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so instinctive, like an athlete. Be getting after it. I got facts, tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at that, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a different barrier. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free. It was built to last, yeah. I never got anyone's help. I had to do it all. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play
คราวนี้นะครับเราก็จะมาอยู่ในช่วงสุดท้ายของคลิปรีวิวแล้วนะครับผมคราวนี้เนี่ยผมก็จะมาสรุปในเรื่องของ feel ตีของเจ้า Auraspeed Hypersonic ตัวนี้กันนะครับจากการใช้งานจริงเป็นเวลา 1 เดือนกว่าๆเลยนะครับผมซึ่งตัวของ Auraspeed Hypersonic ตัวนี้นะครับจะออกแนวเป็นไม้สาย control สาย speed ที่ค่อนข้างชัดเจนมากๆนะครับซึ่ง character แบบนี้สำหรับผมเนี่ยผมมองว่าเล่นได้ full court เลยนะครับเล่นเหมาะสำหรับการเล่นแดนกลางแดนหน้าแดนหลังนะครับแต่จุดเด่นหลักๆก็คือการเล่นแดนกลางและก็แดนหน้านะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยค่อนข้างเหมาะสำหรับการตีประเภทคู่อย่างมากเลยนะครับผมขอพูดถึงในเรื่องของแดนกลางก่อนนะครับสำหรับในเรื่องของแดนกลางเนี่ยถ้าผมให้คะแนนเนี่ยผมให้อยู่ที่ 10 เต็ม 10 เลยนะครับผมมองว่าในเรื่องของจังหวะการเล่นแดนกลางพวกนี้ครับในเรื่องของการเล่นลูกดาดเนี่ยไอเนี่ยคือจุดที่ผมชอบที่สุดเลยนั่นก็คือ ลูกเนี่ยมีทั้งในเรื่องของความเร็วมีความแน่นนะครับผมและอีกอย่างยังคง control ลูกได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับหน้าไม้เนี่ยค่อนข้างพลิกได้ค่อนข้างไวนะครับผม สำหรับในเรื่องของตัว frame ไม้นะครับถ้าเทียบกับตัวของ Brave 12เนี่ยที่เป็นไม้สาย speed ที่เป็นไม้ยอดฮิตของแบรนด์ Victor นะครับถ้าพูดถึงในเรื่องของความคล่องตัวเนี่ยผมยังมองว่าตัวของ Hypersonic นะครับผมจะค่อนข้างหน้าไม้แอบรู้สึกว่าช้ากว่าตัวของ Brave 12 อยู่เล็กน้อยนะครับผมแต่ข้อที่ดีกว่าตัวของ Brave 12 นั่นก็คือในเรื่องของจังหวะการ control ลูกหรือการควบคุมลูกเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างดีกว่าอย่างชัดเจนเลยนะครับอันนี้จากมุมมองส่วนตัวของผมนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการดีดลูกหรือการเล่นเกมรับนะครับตรงนี้เนี่ยค่อนข้างทำได้ดีมากๆนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของว่าดีดลูกแล้วตีไปไม่ถึงหลังเนี่ยในเรื่องของตัวก้านเนี่ยที่ทำมาจากเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า PYROFIL กับตัวของ Free Core เนี่ยช่วยทำให้ก้านเนี่ยมีความยืดหยุ่นในการดีดลูกได้ดีมากๆนะครับรวมถึงในเรื่องของการเล่น เกมวางหรือการ control ลูกจังหวะเวลาที่เราเล่นเป็นฝ่ายรับเนี่ยก็ control ลูกได้ค่อนข้างดีนะครับซึ่งด้านกลางเนี่ยตรงนี้ผมค่อนข้างชอบมากๆนะครับครบเครื่องเลยทั้งมีความแน่นในการออกลูกนะครับ control ลูกได้ดีนะครับหน้าไม้ไวออกลูกได้ไวแดนกลางเนี่ยให้10เต็ม10เลยนะครับต่อมานะครับนั่นก็คือในเรื่องของแดนหน้าครับแดนหน้าเนี่ยผมจะให้อยู่ที่9เต็ม10นะครับผมซึ่งในเรื่องของจังหวะการบล็อกลูกนะครับรวมถึงในเรื่องของการพลิกไม้ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างทำได้ดีนะครับเนื่องจากว่าหัวไม้เนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นไม้ออกแนวเป็นหัวกลางค่อนไปทางหนักนะครับแต่พอเวลาเรายกไม้จริงๆนะครับผมมองว่าค่อนข้างยกไม้ได้ค่อนข้างง่ายนะครับผมในเรื่องของจังหวะการบล็อกลูกหรือว่าการดักลูกเนี่ยค่อนข้างทำได้ดีนะครับยกไม้ค่อนข้าง ทันจังหวะเวลาที่ลูกมาไวๆนะครับผมแต่ว่าเรื่องตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องเป็นแล้วแต่ในเรื่องของ skill ของแต่ละคนนะครับผมแต่ในเรื่องของจังหวะการเล่นลูกหยอดหรือว่าการ control ลูกพวกนี้ครับผมมองว่าตรงนี้เนี่ยยังคงทำได้ดีมากๆนะครับซึ่งปกติเนี่ยไม้ที่เป็นไม้สาย speed นะครับจะมีในเรื่องของความคล่องตัวมีความเร็วแต่อาจจะมีข้อเสียในเรื่องของจังหวะการควบคุมลูกนะครับผมซึ่งผมมองว่าตัวของ Hypersonic ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์นะครับทั้งในเรื่องของความคล่องตัวและก็ยังคง control ลูกได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับผมต่อมานะครับนั่นคือในเรื่องของแดนหลังนะครับในเรื่องของแดนหลังเนี่ยถ้าเป็นในเรื่องของลูกเซฟเนี่ยอันนี้ผมมองว่าเซฟได้ค่อนข้างง่ายนะครับสำหรับใครที่มีปัญหานะครับผมในเรื่องของการที่เราตีเซฟไม่ถึงหลังพวกนี้ครับถึงไม้ตัวนี้เนี่ยมันจะออกแนวว่าเป็นไม่เชิงว่าเป็นไม้ head heavy นะครับผมแต่ผมมองว่าในเรื่องของการช่วยในเรื่องของส่งแรงเนี่ยมันออกมาจากในเรื่องของสปริงก้านเนี่ยค่อนข้างชัดเจนมากๆนะครับฉะนั้นปุ๊บเวลาเราตีเรื่องลูกเซฟเนี่ยผมมองว่าตัว action ของตัวก้านเนี่ยมันช่วยส่งแรงได้ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็ตีได้ง่ายนะครับนุ่มมือนะครับส่วนในเรื่องของลูกตัดเนี่ยผมมองว่าอันเนี้ยค่อนข้างปกตินะครับผมมองว่า จังหวะการเล่นลูกฟัน หรือว่าการเล่นลูกตัดพวกนี้อันนี้ค่อนข้าง control ลูกได้ค่อนข้างง่ายนะครับแต่คราวนี้ผมขอพูดถึงในเรื่องของลูกตบนิดนึงนะครับผมซึ่งลูกตบเนี่ยผมอาจจะให้คะแนนอยู่ที่ 7.5 เต็ม 10 นะครับสำหรับผมผมยังมองว่าเจ้า Auraspeed Hypersonic ครับด้วย character หลักๆมันเลยครับมันเป็นไม้ control สาย speed นะครับฉะนั้นพวกผมเลยมองว่ามันในเรื่องของจุดเด่นหลักๆครับมันไม่ใช่ในเรื่องของลูกตบอยู่แล้วนะครับผมซึ่งถ้าเราพูดถึงว่าเกณฑ์ของลูกตบของเจ้า Auraspeed Hypersonic ตัวนี้ผมมองว่าค่อนข้างตามมาตรฐานของไม้ control สาย speed หรือว่าเป็นไม้ balance นั่นเองนะครับแต่คราวนี้ผมมีเกร็ดข้อมูลนิดนึงนะครับจากการที่เราได้ทดลองการใช้งานนะครับสำหรับใครที่มีความรู้สึกว่าเราอยากให้รู้สึกว่าลูกตบเนี่ยของ ตัว Hypersonic ตัวนี้เนี่ยมันดีขึ้นนิดนึงผมอาจจะเพิ่มในเรื่องของเทคนิคการตีให้นะครับนั่นก็คือการจับไม้โดยการที่เราจับไม้หลวมๆนะครับผมในจังหวะที่เรากำลังจะตบเนี่ยให้เราจับไม้หลวมๆผ่อนไม้เอาไว้นะครับแล้วพอจังหวะที่เรากำลังจะสะบัดลูกนะครับหรือว่าจังหวะที่ลูกกำลังจะโดนกับเอ็นนะครับผมให้เรา จับไม้หลวมๆและกำให้แน่นและบวกกับว่าการเร่งในเรื่องของการสะบัดข้อมือให้มากขึ้นนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยทดแทนในส่วนที่ขาดไปของในเรื่องของการที่ไม้ตัวนี้มันไม่ใช่เป็นไม้ head heavy ได้ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเทคนิคตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างช่วยทำให้ลูกตบได้ทำได้ดีขึ้นนะครับเนื่องจากว่าในตัวก้านตัวนี้เนี่ยซึ่งเป็นจุดเด่นหลักๆของ Hypersonic เลยนะครับก็คือก้านเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นนะครับช่วยส่งแรงในการตีได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับถ้าเอาไปบวกกับในเรื่องของเทคนิคที่ผมแนะนำไปนะครับผมมองว่าในเรื่องของลูกตบเนี่ยผมมองว่าก็จะคงทำได้ดีขึ้นนะครับแต่ก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าตัวของ Auraspeed ตัวนี้เนี่ยไม่ได้เป็นไม้ที่มีจุดเด่นในเรื่องของการเล่นลูกตบเป็นหลักนะครับผมแต่ว่าถ้าใครที่ชอบเหมือนว่าตบต่อเนื่องไล่ตบต่อเนื่องไปเรื่อยๆซ้ายขวาพวกนี้ครับอันเนี้ยยกไม้ได้ง่ายตบต่อเนื่องได้ค่อนข้างไวค่อนข้างเร็วนะครับผมอันนี้ผมขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับเกี่ยวกับเจ้าตัวของเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า DYNAMIC - SWORD นะครับผมมองว่าตัวนี้เป็นการทำในเรื่องของเทคโนโลยีตัวของประเภทของเฟรมไม้ตัวนี้ครับทำออกมาได้ดีขึ้นกว่าตัวเก่านะครับผมในอันนี้ในมุมมองส่วนตัวผมนะครับเนื่องจากว่าตัวของร่อง groove ด้านข้างเนี่ยครับมันครอบคลุมตรงจุด sweet spot เดี๋ยวพอเวลาเราตีจริงเรามีความรู้สึกว่าจังหวะเวลาเรากระทบลูกหรือเราพลิกหน้าไม้ในการตีผมมองว่ามันพลิกได้ค่อนข้างง่ายแบบชัดเจนมากๆนะครับแต่ที่สำคัญก็คือมันค่อนข้างหน้าไม้ไวและ control ลูกได้ดีนะครับสำหรับในเรื่องของความคุ้มค่านะครับด้วยเทคโนโลยีที่จัดเต็มมานะครับขนาดนี้นะครับรวมถึงในเรื่องของราคาอยู่ที่ 4,400 นะครับผมมองว่าเป็นไม้หนึ่งตัวนะครับที่เหมาะสำหรับการเล่นประเภทคู่นะครับส่วนในเรื่องของเทคโนโลยีและก็ความคุ้มค่าเนี่ยผมมองว่าคุ้มมากๆกับการที่เราจะหยิบไม้ท็อปไม้หนึ่งที่ เล่นได้ทั้ง เกมบุกและก็เกมรับเลยนะครับผมสำหรับผมก็ถ้าสรุปเลยก็คือ Auraspeed Hypersonic ตัวนี้นะครับเป็นไม้ Full Court ที่เล่นได้ทั้งแดนกลางแดนหน้านะครับและที่สำคัญเลยก็คือก้านเนี่ยนุ่มมากๆนะครับฉะนั้นปุ๊บถ้าใครที่กำลังสนใจเจ้า Hypersonic ตัวนี้นะครับและมีความรู้สึกว่าอยากได้ไม้สายแบบ control สาย speed ที่เล่นได้ Full Court นะครับตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Kenwu Sport ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจเจ้า Auraspeed Hypersonic นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook Fanpage ของ Kenwu Sport นะครับ รวมถึง Line แอดและใน Shopee ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
Built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself.